สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่ PumdooZa Channel กับพี่ปูค่ะ วันนี้นะคะพี่ปูก็มีข่าวสอบมาฝากน้องๆอีกแล้วนะคะ คราวนี้เป็นของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวค่ะ มีรายละเอียดยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันแรกที่เปิดรับสมัครทดสอบด้านภาษานะคะ เพื่อประกอบการพิจารณาโยกย้ายตำแหน่งเข้าตำรวจท่องเที่ยว ใครที่สนใจอยากจะเป็นตำรวจท่องเที่ยวนะคะ แต่รอบนี้ที่เปิดรับสมัครนะคะ เฉพาะคนที่เป็นข้าราชการตำรวจค่ะ ระดับตั้งแต่ผู้กำกับลงมานะคะ สามารถสมัครเพื่อทดสอบความรู้ทางภาษาได้ และเอาไว้ประกอบการแต่งตั้งโยกย้ายในวาระหน้านะคะ มีน้องๆหลายคนค่ะที่สนใจอยากจะเข้าตำรวจท่องเที่ยว จะมีแนวทางนะคะก็คือสอบเข้ามาก่อน เข้ามาสายอำนวยการก็ได้นะคะ เข้ามาสายปราบปรามก็ได้ก่อนนะ แล้วพอครบวาระค่ะ แล้วค่อยมาสอบแบบนี้แล้วก็ค่อยย้ายเข้าได้นะคะ เพราะหลายๆคนบอกหนูจบ ท่องเที่ยวมาค่ะ พี่อยากเป็นตำรวจท่องเที่ยว มันไม่ได้มีเปิดรับของบุคคลภายนอกนะคะ ที่พี่ปูทำมาก็สองปีแล้ว ปีที่แล้วก็ช่วงเวลานี้เหมือนกันนะคะ จนมาปีนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ตามประกาศนี้เลยนะคะ ดูตามประกาศนี้ได้เลย การรับสมัครค่ะ เมื่อกี้ที่บอกไปนะ ก็คือระดับผู้กำกับนะคะ ลงมา ใครที่สนใจอยากจะโยกย้ายเข้าบช.ท่องเที่ยวนะคะ และต้องไม่ติดหลักเกณฑ์ด้วย อย่างเช่น ถ้าน้องเป็นตำรวจสายอำนวยการ แล้วสอบเข้ามาติดหลักเกณฑ์ สี่ ปี ตอนนี้น้องบรรจุมาแล้ว สาม ปีน้องก็ยังทดสอบไม่ได้ ถึงเข้าทดสอบและผ่านก็ย้ายไม่ได้ มีน้องสายปราบปรามนะคะ ทักเข้ามาว่าสอบได้ไหม ของสายปราบปรามต้องไปดูหลักเกณฑ์ของตัวเองนะคะ ว่าหลักเกณฑ์ของตัวเองเนี่ยมีสลักหลังไว้กี่ปี สอง ปี หรือ สาม ปีต้องลองไปดูนะคะ ถ้าหมดภาระแล้วนะคะ ไม่มีสลักหลังอะไรแล้ว สามารถสมัครได้ เหมือนพี่ปูตอนนี้ก็ยังสมัครไม่ได้นะคะ เพราะของพี่ปูเนี่ยสลักหลังไว้ สี่ ปี ตอนนี้ก็ สาม ปีกว่ายังไม่ครบนะคะ ยังโยกย้ายไปที่ไหนไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจก็สมัครไปได้ ยี่สิบ กรกฎาคมถึง สอง สิงหาคม วันสุดท้ายวันที่ สอง จะปิดรับสมัครตอนเที่ยงเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ สมัครได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลย ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวริสต์โพลิส ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หรือถ้ามีข้อสงสัยอยากซักถามไม่ต้องถามพี่ปูนะคะ อันนี้เลย สแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไปสอบถามมีแอดมินนะคะ ของท่องเที่ยวคอยตอบให้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสอบอะไรอย่างอื่นเข้ามาอีก พี่ปูจะทำคลิปมาอธิบายน้องๆให้ฟังเข้าใจง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าไม่อยากพลาดคลิปด่วนๆเร็วๆแบบนี้ก็กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ